คลิปนี้มาดูแปลงนี้ครับ หลังจากแปลงที่แล้วเรานำเสนอการปลูกฟิลเล่ไปแล้ว นี่ครับ แปลงนี้ก็เป็นฟิลเล่อีกรอบหนึ่งรอบที่แล้วหมดไปแล้วครับ รอบนั้นอยู่บนโต๊ะ วันนี้มาดูฟิลเล่ที่อยู่กับพื้นดินเห็นไหมฮะ ก็วางกล่องเหมือนกับ เราจะวางปลูกผักดินนะฮะ แต่เราเพื่อความประหยัดนะครับ เราก็วางกับดินเลย นะครับ มีกล่องกี่กล่องเราก็วางกับดินโรงเรือนแล้วก็ ดูเอาว่าเราจะเอา กว้างยาวเท่าไหร่ก็กะเอา ว่า ว่าว่าต้องการ มากน้อยแค่ไหนโรงนี้จะบรรจะบรรจุได้สี่สิบกิโลฮะต้องมีอยู่สี่สิบกล่อง หนึ่งกล่องก็คือหนึ่งกิโลนี่ฮะ จะมี green oak ด้วย green oak นี้สายพันธุ์ที่เอบี นี่ฮะ เมื่อกี้เราเพิ่งให้น้ำเรียบร้อยแล้วเติมน้ำแล้ว นะครับ เติมน้ำเปล่าเข้าไปแทนที่แล้ว ก็ฟูดีนะครับก็เก็บเกี่ยวได้เรื่อยๆนะครับส่วนแปลงคลิปที่แล้วก็แปลงที่อยู่ฟิลเล่นู้นนะฮะก็เก็บไปหมดแล้ว ก็มาเตรียมน้ำกันนี่ฮะ การทำโรงเรือนแบบนี้ก็ประหยัดโต๊ะนะครับ ไม่ต้องทำโต๊ะนะครับแต่ว่า ก็คนทำก็ จะเมื่อยหน่อย นะครับเมื่อยตอนที่ก้มลงไปทำโอเคคลิปนี้ ดูฟิลเล่กันแล้วคลิปหน้าค่อยมาดู แปลงนี้ โอเคขอบคุณครับ